ครับ วันนี้ก็ มาเที่ยวไกลครับวันนี้สวัสดีครับวันหยุด สวัสดีวันหยุดครับ มาเที่ยวสักไกลแล้วครับ ไกลมาก ไปเข้าเซเว่นครับ อากาศร้อนครับ เข้าเซเว่นหาน้ำเย็นกินก่อนครับ เข้ามาข้างในแล้วเย็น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  เขาทำอะไรกันครับ ทำอะไร ทำอะไรกันหนู เจอของกินกันใหญ่เลย อะไรดี อะไรดี อะไรดีครับ ครับมีตระกูลถั่ว เท่าแก่ครับ สูง ถั่วอัลมอนด์ ว้ายใครเอ่ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ อุ้ยโอชิ โออิชิ น่าอร่อยอ๋ออันนี้เอาเท่าแก่ ว้ายเท่าแก่เท่าแก่น้อย ครับไปดูตระกูลมาม่า รสทุกยี่ห้อ ครับผม วางใส่เกียบเรียบร้อยครับ จับจ่ายใช้สอยกันใช่ไหม สองตัวนี้ว่าไงครับพอยังได้อะไรบ้าง อุ้ยเยอะแยะเลยทำไมเต็มมือเลยอ้าวไปจ่ายตังค์ ได้ครบหมดแล้ว ว่า จ่ายตังค์ก่อนครับ สวัสดีครับ